ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาพามาติดตามทุเรียนต้นนี้นะครับ ที่ผมให้ไว้เป็น 3 ประเด็นนะครับ เกี่ยวกับ ทุเรียนเป็นยอดหงิกยอดงอนะครับ แบบนี้นะฮะ แบบนี้ นะครับ แล้วใบชั้นล่าง คือสวยแบบนี้นะครับ ที่ผมให้ไว้ 3 ประเด็นนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ การแก้ไขตอนนี้ของผมก็คือ ฉีดเพี้ย นะครับ หลังจากที่ฉีดเพี้ยไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับฉีดเพี้ยแล้วก็ ป้องกัน ใส่คุมไข่ด้วยนะครับเป็น oil นะครับ เป็น petroleum oil ก็คุณสมบัติของเขาก็คือคุมไข่ด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วยในการกำจัดเพี้ยอีกทางหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราใส่พวก ยาฆ่าแมลงเช่นพวกอะบาเมกตินนะครับ เราก็จะช่วยตัวนี้ผสมคราวที่แล้วผมใช้เหมือนพิโพนิลนะครับพิโพนิลซ้ำไปอีกทีนึงแล้วก็ตามด้วย petroleum oil นะครับ แล้วก็ใส่เกี่ยวพวกสาหร่ายอะไรเงี้ยครับสาหร่ายกรดอะมิโนผสมไปด้วยนะครับพ่นไว้นะครับ แล้วก็ ปรับการให้น้ำไปด้วยนะครับ มีการเพิ่มหัวมินิสปริงเกอร์เข้าไปตีวงแคบ แล้วก็อันนี้ ตีวงกว้างนะครับ ก็ให้น้ำเพิ่มนะครับ ให้น้ำเพิ่มมาประมาณ 2 สัปดาห์แล้วนะครับ2 สัปดาห์แล้ว ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่า ใบชั้นล่างนะครับ ที่แตกออกมานะครับ สวยนะครับ เป็นใบเพเรียบร้อยนะครับ ใบดาบอวบอิ่มดีนะครับ ยอด เหมือนยอดกระโดงอะไรแบบนี้แขนง นะครับ อิ่มมากเลยครับ อิ่มน้ำมากเลย นะครับ มีความรู้สึกว่ามันเขาได้น้ำเลยนะฮะแล้วก็ยอดที่อยู่ชั้นกลางขึ้นมาก็ ประมาณนี้นะครับ เริ่มเขียว เนี่ยไหมฮะกลุ่มนี้ก็เริ่มแตกแต่เขาอาจจะยัง ไม่ได้พุ่งอะไรมากมายนะครับ ก็อย่างน้อยก็แตกออกมาเป็นใบดาบได้ ปกติเขาจะแทงมาใบดาบไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย แต่เริ่มเป็นอมแดงๆน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆอย่างนี้แสดงว่าเริ่มมีการ ขยายของเซลล์นะครับเซลล์ ยิ่งข้างบนนี่ยังไม่ถึงนะครับ ข้างบนนี่ยังไม่ถึง เนี่ยเห็นไหมฮะ ยังไม่ถึง เนี่ยยังไม่ถึง นะครับ เหมือนสารอาหารยังไปไม่ถึง หรือว่าเพี้ยยังไม่ตายหรือตายแล้วแต่ยังไม่ฟื้นนะครับ จากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยเริ่มฟื้นนะครับ อาจจะเป็นที่รากขาดน้ำก็ได้เมื่อก่อนอาจจะให้น้ำน้อยเกินไปให้แค่ชั่วโมงเดียว นะครับ ตอนนี้ให้ถึง2 ชั่วโมง วันเว้นวันนะค่อนข้างเยอะ จะค่อนข้างเยอะเลย มีความรู้สึกว่ามันอวบอิ่มขึ้นนะครับ ใบชั้นล่างนี่คือแบบอวบอิ่มเลย นะครับ เหมือนเขาอยู่ใกล้อะเนาะรากน้ำมันขึ้นไป มันได้รับน้ำก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็คือขึ้นมาถึงชั้นนี้แล้วนะครับ ก็เป็นไปได้หลายทางนะครับ ที่ บอกไว้3ประเด็นไม่ว่าจะเป็น เพลี้ยไฟ นะครับ แล้วก็ อะไรอีกล่ะ รากอะระบบรากนะครับดูดน้ำขึ้นไม่ได้ นะครับแล้วก็น้ำพวกน้ำไม่พอเลยที่ผมตั้งไว้3 วันผมจำไม่ได้ละ วันนี้ก็พามาชมกันเนาะครับว่า ปฏิกิริยามันเป็นยังไงบ้างด้านนี้บ้าง นะครับปฏิกิริยาเขาเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนต้นใหญ่นั่นคือออกเป็นใบดาบเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่แทงขึ้นมา มาดูกัน สั้นๆนะครับ นี่ออกเป็นใบดาบทั่วต้นเลยเห็นไหม เป็นทั่วต้นเลย แดงทั่วต้นเลยถึงยอดเลยเห็นไหมฮะ การแก้ไขของผมก็คือที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ พ่นเพลี้ยให้อยู่พร้อมคุมไข่ นะครับ แล้วก็ อันนี้พ่นเพลี้ยทุก7วันนะ7วันพ่นมาแล้วสัปดาห์ก่อนสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับ3ครั้งเลยนะครับใช้คุมไข่ด้วย นะครับหมดปัญหาก็คือตัดปัญหาเรื่องเพลี้ยไฟไปแล้วนะครับตอนนี้ดูที่ว่ายอดเขาจะออกไหมนะครับต้นนี้ออกแล้วนะครับต้นนู้นเริ่มขึ้นมาถึงกลางต้นแล้วนะครับแล้วก็เพิ่มการให้น้ำเป็น2ชั่วโมงนะครับ2ชั่วโมงเลย นะครับเอาให้ชุ่มเลยคือมันไม่ได้ชุ่มแต่มันก็ไม่ได้แบบท่วมจนน้ำบนโคกนะครับถ้าเข้าใจ ถ้ามาไม่เข้าใจคือถ้าเกิดมาเห็นตอนผมตอนให้น้ำเนี่ย คือหัวน้ำเป็นหัวฝอยหัวใบบัวฝอยใบบัวฝอยละเอียดยิบเลย บางทีน้ำไม่ถึงครับน้ำไม่ถึงลงไปไม่ถึง30เซนบางทีรากเขาอยู่ลึกๆบางทีไม่ได้น้ำนะครับเวลาที่ฝนมันทิ้งช่วงนานๆมันเหมือนมันน้ำไม่พอก็อาจจะเป็นไปได้ครับตอนนี้เพิ่มการให้น้ำเป็น2ชั่วโมงนะครับถ้าลองขุดดินดูนะครับดินข้างล่างลึกลงไปประมาณคืบนึง ก็มีความชื้น นะครับมีความชื้นนะครับ แต่ไม่ขังนะไม่ขังก็ยังไม่ขังเพราะว่า น้ำเนี่ยมินิสปริงเกอร์ไอ้แบบเนี้ยมันเป็นฝอยละเอียดยิบเลยนะฮะ มันก็ใช้ค่อยซึมลงซึมลงมันจะไม่เหมือนแบบหัว ปีกผีเสื้อใหญ่ๆไอ้อย่างนั้นนะคือให้น้ำเยอะ แล้วก็ ทุกในปริมาณที่เราเปิด1ชั่วโมงมันให้น้ำเยอะบางทีมันซึมลงดินไม่ทันก็ดูแบบนองอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย นะฮะแต่อันนี้คือมันให้น้ำน้อยแต่เราให้นานๆอย่างเงี้ยครับมันจะค่อย คือเหมือนเราให้น้ำไปปุ๊บเนี่ยไอ้1เม็ดที่มันลอยไปเนี่ย มันซึมลงไปแล้ว ซึมลงไปค่อยซึมลงไปผมว่ามันมีประสิทธิภาพกว่าแบบปีกผีเสื้อไอ้อย่างแบบปีกเหล็กอะใหญ่ๆตีปุ๊บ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 อย่างเงี้ยนะ อย่างนั้นคือให้น้ำเยอะนะครับแล้วก็จะขังไหลหนีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ ให้อยู่แค่วงจำกัดวงประมาณนี้ มันก็จะค่อยซึมลงไป มัน ผมว่ามันประหยัดน้ำกว่าแต่อาจจะเปิดปั๊มนานกว่าก็คือ2ชั่วโมง นะครับ ปีกผีเสื้อเหล็กๆก็อาจจะใหญ่ๆเลยอะที่เป็นเหล็กอะ ก็อาจจะมา15นาที30นาทีก็น่าจะฉ่ำแล้วล่ะ นองไปหมดเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะ ประมาณนี้เนาะ พามาติดตามต้นนี้ ต้นนี้คือเนี่ยคู่เนี้ยจริงๆมันสวยพอๆกันเลยนะ อยู่คู่เนี้ยผมก็จะนั่งตกปลากันแถวตรงเนี้ย ผมจะนั่งดูมันจนเห็นมันว่าเอ้ยมัน ยอดมันเป็นอะไรอยู่ดีมันโทรมลงไป นะครับ โอเค เท่านี้ เท่านี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ